นี่คือภาพถ่ายแรกที่คมชัดจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์ซึ่งก็อาจจะดูไม่ได้เป็นภาพที่มีสีสันสวยงามอย่างที่เราคาดหวังไว้มากนัก แต่ถ้าหากเรามองดูดีๆ เราก็จะพบว่าจุดเล็กๆที่กระจัดกระจายอยู่ด้านหลังดาวฤกษ์สีแดงนั่นก็คือกาแล็กซีอื่น กาแล็กซีอื่นที่มีดาวฤกษ์แบบดวงอาทิตย์ของเราอีกเป็นล้านดวงอยู่ในภาพภาพเดียวกัน ซึ่งกว่าที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์จะส่งภาพนี้กลับมาให้เราได้ มันก็ต้องผ่านขั้นตอนการเตรียมตัวบนยานอวกาศนานกว่า 3 เดือนเต็มๆ อย่างที่ไม่เคยมีกล้องโทรทรรศน์อวกาศไหนเคยประสบมาก่อน คลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดย Blockdit
3, 2, unité, top.
And liftoff.
Allumage EAP, décollage.
Decollage, liftoff from a tropical rainforest to the edge of time itself, James Webb begins a voyage back to the birth of the universe.
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเมื่อกล้องโทรทรรศน์อวกาศ James Webb Space Telescope ถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศ แล้วเขาจะสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับ เพราะว่าตัวจรวดเนี่ยเรียกได้ว่ามีขนาดที่ค่อนข้างที่จะ compact นะครับ ในขณะที่ตัวกล้องโทรทรรศน์อวกาศเนี่ยเมื่อกางออกมาแล้วก็จะต้องมีขนาดใหญ่มากนะครับ วิศวกรก็เลยต้องหาวิธีในการที่จะเอาตัวจรวด Ariane 5 เนี่ยมาใช้ในการส่งกล้อง James Webb ได้ครับ ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาของเขาเนี่ยเขาก็คือต้องพับตัวกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์เนี่ยในรูปแบบของกระดาษโอริงามินะครับเพื่อที่จะสามารถส่งขึ้นสู่อวกาศได้ครับ
ดังนั้นจึงหมายความว่าเจมส์เว็บบ์จะต้องคลายตัวมันเองบนอวกาศโดยปราศจากความช่วยเหลือใดๆจากนักบินอวกาศ แถมเจมส์เว็บบ์ยังต้องติดตั้งอุปกรณ์แต่ละส่วนพร้อมๆกันกับการเดินทางไปยังจุดลากรานจ์ที่ 2 หรือพื้นที่ในอวกาศที่แรงโน้มถ่วงระหว่างโลกและดวงอาทิตย์อยู่ในจุดสมดุลกันอีกด้วย ซึ่งก็จะทำให้เจมส์เว็บบ์สามารถโคจรไปพร้อมกับโลกได้ในขณะที่ไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์มารบกวนเซ็นเซอร์กล้องโดยในขั้นตอนแรกๆที่เจมส์เว็บบ์จะต้องทำก็คือการกางแผงกันความร้อนที่มีขนาดพอๆกับสนามเทนนิส เพื่อที่จะให้อุณหภูมิฝั่งที่มีอุปกรณ์สำคัญ สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ในอุณหภูมิติดลบ 233 องศาเซลเซียส ซึ่งเจมส์เว็บบ์ได้ใช้เวลาการกางทั้งหมดเกือบ 1 สัปดาห์เต็มด้วยกัน หลังจากนั้นเจมส์เว็บบ์ก็ได้เริ่มการกางกระจกทุติยภูมิออกมา ก่อนที่แผงกระจกปฐมภูมิสีทองจะถูกปลดออกจากตำแหน่งบริเวณด้านข้างในเวลาไล่เลี่ยกัน ซึ่งแสงจะเดินทางมากระทบกับกระจกปฐมภูมิเป็นอันดับแรกอยู่เสมอ ดังนั้นกระจกหกเหลี่ยมสีทองทั้ง 18 แผ่นนี้ จึงเป็นส่วนสำคัญที่สุดของกล้องเจมส์เว็บบ์อย่างไม่ต้องสงสัย
แต่ว่าทุกคนครับต้นอยากให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าตอนที่ตัวจรวด Ariane 5 เนี่ยมันพาเอาตัวกล้อง James Webb ขึ้นไปเนี่ยในการปล่อยเนี่ยจรวดมันจะสั่นนะฮะสั่นอย่างรุนแรงมากๆนะครับยิ่งกว่าแผ่นดินไหวซะอีก ดังนั้นไอ้ตัวกระจกปฐมภูมิของมันเนี่ยมันก็จะผิดรูปไปใช่ไหมครับพอมันผิดรูปไปเนี่ยวิศวกรก็จะต้องทำการปรับตัวกระจกให้มันอยู่ในแนวระนาบเดียวกับที่มันควรจะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าความละเอียดแม่นยำที่เราต้องการเนี่ยมันละเอียดขนาดไหนนะครับวิศวกรนาซาเขาก็บอกว่ามันต้องละเอียดถึง1 ในหมื่นของขนาดความกว้างของเส้นผมมนุษย์เลยนะครับ
โดยขั้นตอนการปรับระนาบกระจกนั้นได้เริ่มต้นเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ โดยภาพถ่ายขาวดำจากอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า NIRCam บนเจมส์เว็บบ์ ซึ่งภาพนี้เป็นแสงจากดาวดวงเดียวกัน แต่ก็กลับกระจายเป็นจุด 18 จุดตามจำนวนของกระจกปฐมภูมิ วิศวกรจึงต้องค่อยๆขยับบานกระจกทีละนิด เพื่อดูว่าแสงจากจุดไหนมาจากกระจกบานไหนกันแน่ ก็ค่อนข้างกินเวลามากพอสมควร เนื่องจากต้องใช้กระจกสำหรับเซลฟี่แบบพิเศษในการช่วยตรวจสอบ และเมื่อสามารถระบุที่มาของแสงได้แล้ว วิศวกรก็จะจัดตำแหน่งของกระจกให้เรียบร้อยสำหรับการนำภาพทั้ง 18 จุดมาซ้อนกันให้เป็นภาพเดียว แต่ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องจัดการเรื่องการเปลี่ยนให้รูปทรงของดาวที่เห็นให้เหมือนกันเสียก่อน ผ่านการปรับโฟกัสของกระจกทุติยภูมิในขั้นตอนที่เรียกว่า Phase Retrieval หลังจากนั้นเราจึงค่อยนำภาพทั้ง 18 ภาพมาซ้อนกันให้เป็นจุดจุดเดียว ซึ่งได้รับการยืนยันความสำเร็จจากภาพถ่ายเซลฟี่นี้ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ นอกจากนี้ตัวกล้องยังต้องจูนคลื่นแสงที่ได้รับในกระจกแต่ละบานให้เท่ากันอีกด้วย ก่อนที่จะต้องไปปรับอุปกรณ์ในเซ็นเซอร์รับแสงอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้เซ็นเซอร์รับแสงมีความแม่นยำสูงขึ้นมากกว่าเดิม จนกระทั่งในวันที่ 16 มีนาคม นาซาก็ได้เผยภาพที่คมชัดภาพแรกของเจมส์เว็บออกมา นี่คือภาพของดวงดาวที่มีชื่อว่า HD 84406 ในเฉดสีแดง เพื่อที่จะดึงความสว่างและความคมชัดของภาพออกมาให้ได้มากที่สุด ซึ่งดาวดวงนี้อยู่ห่างจากโลกไปราว 240 ปีแสงด้วยกัน และไม่ได้มีความสำคัญทางวิทยาศาสตร์ใดๆทั้งนั้น แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังดาว HD 84406 ก็กลับสร้างความน่าตื่นเต้นให้กับนักดาราศาสตร์เป็นอย่างมาก ถ้าหากดูเผินๆ มันก็จะเป็นเพียงกาแล็กซี่ธรรมดาธรรมดาที่อยู่ห่างไกลออกไปจากดาราจักรทางช้างเผือกของเราไปอีกนับร้อยนับพัน ตามที่เราได้กล่าวไปในช่วงต้นของวิดีโอเพียงเท่านั้น แต่หากลองคิดดูดีๆแล้ว กาแล็กซี่เหล่านั้นอยู่ห่างจากเราออกไปหลายร้อยล้านปีแสง ซึ่งก็หมายความว่าแสงได้ใช้เวลาเดินทางมาหาเราเป็นเวลานับล้านปี ดังนั้นภาพที่เราเห็นก็คือภาพถ่ายในอดีตจากหลายช่วงเวลาด้วยกัน อย่างเช่นดาว HD 84406 ก็คือภาพถ่ายเมื่อ 240 ปีที่แล้ว ส่วนกาแล็กซี่ที่อยู่ด้านหลังก็คือภาพถ่ายเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนหน้า
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะทุกคนมันก็เหมือนเรากำลังมองภาพของ Stonehenge โดยที่มีไดโนเสาร์เป็นฉากหลังครับ
นอกจากนี้ในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา นาซาก็ได้เผยภาพชุดใหม่ของเจมส์เว็บบ์ออกมาให้เราเห็นเพิ่มเติม ซึ่งเป็นภาพการทดสอบอุปกรณ์ทุกตัวเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนที่จะส่งต่อกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บบ์ให้กับนักวิจัยทั่วโลกต่อไป
ซึ่งคลิปนี้เราก็มีผู้สนับสนุนก็คือ Blockdit นะครับทุกคน
คุณสามารถติดตามข่าวสารใหม่ๆทางด้านอวกาศแบบนี้ได้เพิ่มเติมผ่านแอปพลิเคชัน Blockdit ที่ได้รวบรวมเอานักเล่าเรื่องไว้มากมาย เพื่อที่จะมอบบทความสาระความรู้ดีๆ ฉบับย่อยง่ายสำหรับผู้ใฝ่รู้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ เศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ หรือถ้าคุณอยากเป็นนักเล่าเรื่องเหมือนกับเรา Blockdit ก็เปิดให้ทุกคนได้เข้ามาเป็นนักเขียน พร้อมกับสร้างรายได้ ซึ่งคุณสามารถ Download Blockdit ได้ที่ Play Store หรือ App Store ได้แล้ววันนี้ พวกเรา SPACETH แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป